กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับเสาร์นี้ก็ยังอยู่ในห้องนะครับยังบอออกไปไสนะครับ อ่าเพราะว่านะครับแอดวิไลกรีดยางเสร็จนะครับกะ เขามาทำคลิปฝากคุณพ่อคุณแม่แต่เช้ากันตั้งแต่เช้ามืดกันเลยนะครับ อ่าช่วงเช้านะครับแอดวิไลนะครับก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นหวยซองแปดหมื่น แล้วก็คุณพ่อเซียนพรมนะครับตั้งแต่เช้ามืดกัน เพราะว่า ปล่อยให้เพิ่นย่อยเพิ่นหยดก่อนนะครับช่วงอากาศเย็นจักหน่อยนะครับประมาณจะกินข้าวเช้าเสร็จนะครับกินข้าวง่ายเสร็จจังจะไปหยอดน้ำกรดอย่างนะครับ ก็เลยจะเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ <coughs> อ่ะขออภัยครับ อ่ะหลังจากกินน้ำอุ่นจิบกาแฟนะครับ อ่าช่วงเช้านะครับอาการกะเอา แพ้อากาศนะครับอากาศเย็นแน่กะเทศให้การเก็บข้อนะครับคุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพคือกันเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่ะครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลมีตัวเลขแนวทางนะครับเป็นเลข ซองจากมหาชัยนะครับที่ปล่อยไปนะครับ แอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วซองจากมหาชัยนะครับเป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวครับสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ปล่อยไปแล้วนะครับ มือนี้ จะเป็นซองจากมหาชัยเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เป็นหลักร้อยอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยหลักสิบ นะครับเอางวดที่ผ่านมาเพิ่นได้มานะครับศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองนะครับแนวทางชุดบนแตกสอง สอง หนึ่งนะครับ อ่าเพิ่นได้มาศูนย์กับสอง นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับอ่า แนวทางชุดบนแตกสอง สอง หนึ่งปรากฏว่าสองมานะครับอ่า งวดนี้นะครับได้มาแล้วนะครับเพื่อได้ส่งมาให้แล้วนะครับนั่นก็คือ จะเป็นตัวใดคุณพ่อคุณแม่ ช่วงแอดวิไลพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นี่ นะครับเตรียมเลยนะครับ หลักร้อยสองตัวมาตัวคือกันนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับสองตัวมาตัว ว่า จะน่าติดตามบอกพึ่งได้มากนะครับพึ่งได้มากมีผู้เพิ่นใจดีนะครับเอาตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน แต่ว่าเลขวิ่งบนนั่นปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ปล่อยไปได้สองวันนะครับอ่าปล่อยไปแล้วนะครับ <coughs> อ่าขออภัย เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเดินทางเข้ามาครึ่งทางแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามครับทางช่องวิไลให้โชคจากบางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวนะครับมาคลิปเดียวจบให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ติดตามกันบางสำนักก็ยังบ่สรุป อ่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาอย่างเช่นคนนอนทุ่งนะครับที่ยังบ่สรุปก็ยังหลายสำนักอยู่เดี๋ยวแอดวิไลจะเร่งสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันทุกสำนักคือเก่าเหมือนเดิม นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสุดสรุปนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลนะครับเพราะว่าทางช่องเขาติดตามกันหลายนะครับคุณพ่อคุณแม่ ยังรอสำนักใดกับคอมเมนต์มานะครับแล้วก็สำหรับหมวดเทกับจาดับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะติดตามให้นะครับ ติดตามให้แล้วก็สำหรับหวยซองนะครับที่แอดวิไลปล่อยไปน่าจะเป็นซองหกหมื่น นะครับซองห้าหมื่น ซองแปดหมื่นปล่อยไปช่วงเช้านั่นเองนะครับ ประเภทหวยซองนะครับจะมาคลิปเดียวจบนะครับหวยซองนะครับเดี๋ยวจังใดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่รอคอย สุดสรุปทุกสำนักโค้งสุดท้าย เดี๋ยวแอดวิไลมาสรุปให้คือเก่าเหมือนเดิม อ่าครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางหลักร้อยอย่างเดียวเจ็ดซองจากมหาชัยนะครับจะเป็นตัวใดนั่นจะถูกอกโดดใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอกเขาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ อ่าครับ ใส่เวลาบโดดนะครับเดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวนะครับซองจากมหาชัยนะครับ เป็นหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอาครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อครับอ้าวเขียนผิดนะครับ เอฟ ซี เขียนผิดแป๊บเดียวนะครับอ้าว เขียนผิดเขียนไม่ได้นะครับ <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับใส่เวลาบโดนนะครับคุณพ่อคุณแม่แอบวิไลเขียนผิด อ่ารีบเกินไปนะครับรีบนำคุณพ่อคุณแม่เกินไป อ่าซองจากมหาชัยเขียนผิดเขียนไม่ได้นะครับอ่าบอกเป็นอย่าง ซองจาก มหาชัยนะครับ ลืมใส่หานะครับเป็นช่อง อ่า จากมหาชัยนะครับ หนึ่งธันวาคม เป็นหลักร้อยอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่า หลักร้อยอย่างเดียวนะครับ สำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีสำนักใดยังค้างค่าอยู่กะคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลเนี่ยเด้อนะครับเพราะว่าแอดวิไลก็ถือว่าหาลังเทียเช็คผิดอยู่นะครับ อ่าเพราะว่ากะโทรติดต่อไปหลายสำนักนะครับที่ทางช่องเฮาติดตามอยู่นี่นะครับบ่หน่อยสำนักนะครับ อาจจะได้เฮากะ คอมเมนต์มาบอกแน่สำหรับที่ เอฟ ซี รอคอยสำนักใดแน่นะครับ เป็นหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ ใส่เวลาบ่โดนนะครับเขียนผิดเขียนใหม่ได้นะครับ มาเบิ่งน้ำกัน งวดนี้นะครับเพิ่นได้มานะครับคือแอดวิไลบอกนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ศูนย์กับสองนะครับแนวทางชุดบนนะครับแตก สอง สอง หนึ่งนะครับอ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คือจะรู้กันดีงวดนี้เพิ่นได้มานะครับได้มาที่ ศูนย์ กับแปด อ่าคุณพ่อคุณแม่ศูนย์กับแปดนะครับย้ำว่าเป็นหลักร้อยเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่า แคปหน้าจอกันเลยนะครับย้ำว่าเป็นหลักร้อยนะครับซองจากมหาชัยนะครับ อ่าย้ำว่าเป็นหลักร้อยนะครับอ่า หลักร้อยอย่างเดียวนะครับ เลขวิ่งปล่อยไปแล้วนะครับสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ กับลงให้วันที่นะครับอ่ามือนี้วันที่ยี่สิบสี่ อ่าลงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่าแอดวิไลลงให้วันที่ยี่สิบสี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าลงเป็นหลักฐานนะครับ หกเจ็ด อ่าชัดเจนนะครับ ลงให้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ สำหรับ ซอง จากมหาชัย ย้ำว่าเป็นหลักร้อยอย่างเดียว ศูนย์ กับแปดนะครับศูนย์กับแปดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับคือได้ศูนย์กับสองปรากฏว่าศูนย์ยังอยู่นะครับแนวทางมานะครับสอง สอง หนึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้จะน่าติดตามบอจะเดินต่อเนื่องบอคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจ ผู้เพิ่น ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของแนวทางนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาเป็นวิทยาทานนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮา ได้มีโชคมีลาภกันแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสำนักใดนั้นติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ